สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลอนคริปโตนะครับ ช่องที่จะมา spoil เหรียญต่างๆ แล้วก็สอนใช้งาน Indicator เบื้องต้นนะครับผม ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการลงทุนนะครับ ไม่ใช่ Financial Advisor แต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการมาบอกเล่าเหรียญและสอนใช้งาน Indicator เท่านั้นนะครับ ผู้ลงทุนทุกท่านนะครับ โปรดศึกษาหาความรู้ด้วยตัวท่านเองนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณของท่านนะครับ ในการรับชมด้วยตัวเองนะ ไม่ต้องเชื่อผมทุกอย่างนะครับผมอ่าโอเคครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนใช้งานนะครับ Indicator ที่มีเพื่อนๆขอเข้ามานะครับผมนี่ครับผมบอกว่านะครับสนใจนะครับ Smart MCDX นะครับช่วยสอนรายละเอียดให้ทีได้ไหมครับผมจากคุณพี่นะครับวุฒิชัยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาดำเนินการให้นะครับผมสอนให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมก็นะครับเอาวิธีใช้งานนะครับ เครื่องมือผมเคยสอนไปแล้วเนาะใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ผมไม่แน่ใจ อี พี ไหนนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปดูแล้วเดี๋ยวผมจะตอบให้ในคอมเมนต์ทีนึงนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตสร้างใหม่นะครับผมสร้างเป็น อันนี้อันใหม่นะครับผมแล้วก็เรียกใช้งานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม แป๊บนึงนะครับอ่าโอเค อันนี้เป็นแท่งเทียนนะครับเปล่าๆนะ time frame day นะครับ คู่อ่าเหรียญเป็น เอ ดี เอ ที เอช บี นะครับผมอ่า เดี๋ยวก็เราก็มาเรียกใช้งาน Indicator กันนะครับผม อ่า ตัว อ่า Smart MCDX ตัวนี้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะเรียกใช้งาน อ่าได้แบบนี้นะครับผมพิมพ์คำว่า Smart เข้าไปนะครับ ก็จะเจออ่า เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ Smart Money นะครับผมของ เค จี ไอ เอ พี หนึ่งสองสาม นะครับผมกดเข้าไปนะครับ อ่ากดกดเข้าไปนะครับกดนะพอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะได้ Indicator หน้าตาแบบนี้นะครับผมเราก็ต้องมาปรับค่า setting มันก่อนนะครับผมนะปรับค่า setting เลือกตรงจุดตรงนี้นะครับผมโอเคครับเลือกไปเลยนะครับผมจากนั้นเราไปที่ตรงข้อมูลนะครับ ไปที่ข้อมูลนะครับ แล้วเราก็แก้ไขค่าตรงนี้นะครับผมอ่าให้เป็นไปตาม นี้นะครับสักครู่นะครับ ผมจำไม่ได้นะครับอ่ะเป็นไปตามนี้นะครับสี่สิบหก เก้านะครับอ่าสี่สิบหกนะครับสี่สิบหก เก้านะครับ ศูนย์จุดห้า สามสิบห้า สิบห้า แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับผมตามนี้เลย นะครับแล้วก็เราก็จะได้ indicator นะครับ ที่เปลี่ยนไปนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับผมเมื่อเรา set up หน้าตามันได้มันก็จะเป็นแบบด้านล่างนะผมอันบนเนี่ยเป็นแบบ default นะครับก็ความแตกต่างระหว่างค่า default นะครับกับค่าที่ปรับการตั้งค่าใหม่นี้นะครับ เอ่อที่ผมสอนไว้นะครับผมก็คือเมื่อเรามีสีแดงนะครับผม สีแดงสักครู่นะครับ อ่ะเมื่อเรามีสีแดงนะครับผมแท่งแรกนะครับตรงนี้นะ แท่งแรกแท่งแรกเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน สีสันสักครู่นะครับ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ เมื่อนะครับเรามีแท่งแท่งสีแดงแท่งแรกเกิดขึ้นนะครับผมจะเห็นจากในรูปนี้นะครับ แท่งสีแดงแท่งแรกแท่งก็คือแท่งนี้ใช่ไหมครับอ่ะแล้วสังเกตนะครับด้านล่างนะครับ จะมีแท่งสีแดงแรกเกิดมาตั้งแต่บริเวณนี้แล้วนะครับผม และนี่ก็คือแท่งสีแดงแรกที่เกิดมาก่อนนะครับผม สัญญาณด้านล่างนะครับ จะถูกปรับเข้ามาให้ไวกว่าสัญญาณตัวบนนะครับผม ก็จะทำให้การเข้าออเดอร์เราไวกว่านะครับผม ดูนะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับผมเมื่อการตั้งค่าด้านล่างนะครับ ผมเราให้เข้าออเดอร์ตั้งแต่ที่แท่งนี้แล้วนะครับผม อ่ะนะครับนี่แท่งนี้นะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันเร็วกว่าอ่าการให้สัญญาณของตัว indicator ที่แท่งอ่าค่า default นะครับ จะให้เราเข้าที่แท่งนี้นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าเราจะสามารถที่จะเข้าออเดอร์ได้เร็วขึ้นนะครับ และเมื่อเรานะครับทำการ run trend ขึ้นไปแล้วนะครับผม run trend ขึ้นไป run trend ขึ้นไปนะครับ อ่า run trend ขึ้นไปนะนะครับ เราจะเห็นว่านะครับด้านบนนะครับ ด้านบนอ่าตรงนี้นะด้านบน ตรงเนี้ยนะครับช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้นี่ เนี่ยเราจะไม่เห็นแล้วว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นบ้างนะครับ เพราะว่าบาร์สีแดงข้างบนเนี่ยมันได้ล้นออกไปข้างบนแล้วนะครับ เราก็จะไม่เห็นเลยว่ามันมีการเพิ่มลดอะไรยังไงนะครับ มีการเคลื่อนไหวยังไงบ้างนะเพื่อจะสังเกตนะข้างบนนี้นะครับ โซนด้านบนนี้นะนี่นี่นี่อยู่กรอบกรอบนี้นะเห็นไหมครับ มันจะค่อนข้างขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงยึกยักยึกยักนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยด้านล่างนี้นะครับ เราจะมองไม่เห็นเลยนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันจะแดงล้นอยู่ข้างบนอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราสังเกตด้านล่างนะ การ setting ปรับค่าใหม่ของเรานะครับ ตรงเนี้ยมันได้เกิด downtrend เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันได้มีการลด ตัวมันลงมาแล้วนะครับ ผมเป็น downtrend อย่างนี้แล้วนะครับ เพิ่มเพิ่มเส้นหน่อยนะครับ อ่ะนี่เห็นไหมครับ นี่ไม่เห็น สีน้ำเงินแล้วกัน อ่ะนี่เห็นไหมครับนะมันจะเกิดการลงแล้วนะครับ ทั้งๆที่ด้านบนนะครับ ผมยังมีการขึ้นอยู่เลยนะครับ ผมเห็นไหมครับ ด้านล่างนี่มีการลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมันขัดแย้งกันนะครับ มันไม่ มันไม่สมเหตุสมผลกันเห็นไหมครับ แต่เราอ่ะถ้าเป็นค่า default นะเราจะมองไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เราจะไม่เห็นเลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่ามันล้นอยู่นะครับผม นี่นะครับเป็นข้อดีของการมาปรับตั้งค่านะครับ indicator ตามด้านล่างนะครับผมอ่ามาทวนกันอีกครั้งนะครับ ผมค่านะครับต่างๆนะครับ จะเป็นตามนี้นะครับ สี่สิบหก เก้า นะครับ ศูนย์จุดห้า สามสิบห้า สิบห้า และ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ปรับตามนี้เลยนะครับผม และก็สามารถใช้งานตามด้านล่างได้เลยนะครับผม ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับผม อ่ะลองไปที่แท่งนี้แล้วกันนะครับ ย้อนไปนิดนึง อ่ะเราดูนะ สีเขียวนะครับ สีเขียว เรายังไม่ทำอะไรเนาะ สีแดงนะ อ่ะเราดูดูเราเราจะเริ่มดูใหม่แล้วกันนะครับ อันนี้อันนี้เป็นอดีตนะ เราไม่สนใจ อ่าดูอันใหม่แล้วกันนะ เราอยู่ตึ๊ด ตึ๊ดอ่าเราดูนะเราดูอันใหม่นี่นะครับอ่ามีการมีอ่าแท่งเขียวนะครับ เกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ แต่ก็ยังไม่เห็นแท่งแดงด้านล่างนะครับ ยังไม่ทำอะไรนะอ่าโอเคเมื่อเราเห็นแท่งแดงด้านล่างแล้วนะครับ เราก็ให้เฝ้าระวังนะผมเราก็ดูมันก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้สีแดงนะยังไม่ยังไม่ขึ้นมาเกินห้าเลยนะครับ คือยังไม่ชนะสีเขียวเลยนะเดี๋ยวลองดูไปก่อนนะครับอ่ะยังนะครับยังยังไม่ทำอะไรอ่ะตรงนี้นะครับมีความอ่า จุดสังเกตแล้วนะครับ ก็คือว่าสีแดงเนี่ยมันได้ทำ ทำการดันสีเขียวนะครับ กลับขึ้นไปเนี่ย มันห้าสิบห้าสิบแล้วนะครับ ผมเนี่ยตอนเนี้ยถามว่าสามารถเข้าออเดอร์ได้แล้วไหมเนี่ยเข้าได้เลยนะ ถ้าเพื่อนๆไม่สนใจนะว่ามันจะย่อหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนๆจะเล่นในระยะยาวนะครับ ประมาณแบบหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งหนึ่งเดือนถ้าทนถือได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เข้าออเดอร์ตรงนี้ได้นะครับ ไม่ต้อง อันนี้อะไร เพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างจะได้แล้วนะครับ ผมเนี่ยอันนี้เห็นไหมผมบอกแล้วอาจจะมีการย่อบ้างนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้สนใจนะว่ามันจะย่อหรือว่าแบบเพื่อนๆบอกว่าเออเข้าราคาตรงสี่สิบหรือตรงสี่สิบสามมันก็เหมือนกันนะ เพราะว่ามันต่างกันนิดเดียวก็ไม่เป็นไรครับ เข้าได้ก็เข้าได้เลยครับผมอ่ะเห็นไหมครับ แล้วก็ดูว่าสีแดงนะครับ มันก็ยังมีอ่าออเดอร์เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ หลังจากย่อตรงนี้นะครับ ก็มีขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ย่อไปนิดนึงนะครับ ย่อไปนิดนึง แล้วก็ขึ้นขึ้นมาครับแซงหน้าเส้นนี้ไปแล้วนะครับ ก็เป็นการ confirm แล้วว่าเออมีแรงซื้อเข้ามาจริง ๆ แล้วนะ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับผม ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆยังยังขึ้นได้ดีอยู่นะครับ ผมก็ก็ run trend ต่อไปเรื่อยๆนะครับอ่า run ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนมัน มีการย่อแรงๆครับ แบบคล้ายๆแท่งเนี้ยย่อแรงๆแบบนี้มันอาจจะลงไปกลับตัวพักตัวหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ เพื่อนอาจจะออกออเดอร์ไปก่อนหนึ่งหนึ่งไม้นี้ออกไปก่อนก็ได้นะ เพื่อเดี๋ยวพอมันย่อมาสักๆแถวๆนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือแถวๆนี้เราอาจจะกลับมาซื้อแล้วก็ run trend ต่อไปก็ได้ หรือว่าถ้าใครที่แบบไม่ได้ชอบเข้าๆออกเนี่ยก็ run ต่อไปเรื่อยๆก็ได้ครับ run ต่อไปเรื่อยๆก็ได้นะครับอ่าเห็นไหมครับ run ต่อไปเรื่อยๆก็ได้เหมือนกันครับ จนมันแบบมีการตัดแดงต่ำกว่าเส้นเส้นนี้ครับต่ำกว่าเส้นนี้มีแดงแดงต่ำกว่าเส้นนี้จะออกออเดอร์ก็ได้นะครับผมเพื่อเป็นการอ่าเก็บกำไรของเราไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าข้อสังเกตอย่างหนึ่งของ indicator ตัวนี้นะครับ มันไม่ได้บอกจุดเข้าจุดออกให้เราแบบชัดเจนขนาดนั้นนะครับ เราจำเป็นต้องมี indicator ที่ confirm การเข้าออกอื่นๆอีกนะครับผมอย่างเช่นพวกอ่า ซี ดี ซี Action Zone หรือ Ichimoku Cloud หรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี อะไรต่างๆนะที่ผมเคยสอนไปในคลิปก่อนๆนะครับผมก็คือเอามาใช้ในการออกออเดอร์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเอ่อ เอ ที อาร์ Trailing Stop ก็ได้นะผมก็จะเป็น เอ ที อาร์ Trailing Stop ซี ดี ซี เอ ที อาร์ Trailing Stop แบบนี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็คือว่าถ้าต่ำกว่าสีเขียวเส้นนี้นะครับผมก็ออกออเดอร์ take profit ไปได้เลยนะครับ อะไรแบบนี้นะครับผมหรือจะใช้เป็น ซี ดี ซี Action Zone ก็ได้เหมือนกันนะผม ซี ดี ซี Action Zone ที่คุ้นเคยนะครับ ตรงนี้ยังไม่แดงยังไม่ขายหรือว่ายังไม่ต่ำกว่าเส้น อ่าสีน้ำสีน้ำเงินนี่ก็ยังไม่ออกก็ได้นะผมอ่ะเห็นไหมยังไม่ต่ำกว่าเส้นสีน้ำเงินเลยยังไม่ออกนะครับผมเราออกออเดอร์ตอนมันต่ำกว่าสีน้ำเงินตรงนี้ก็ได้ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆก็จะไปกำไรบานเลยนะครับผมในกำไรแถวๆอ่ะออกเส้นน้ำเงินใช่ไหมอ่ะตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ผมออกเส้นน้ำเงินพอดีนะครับก็เนี่ยครับเห็นไหมครับก็คือ Max ไอตัว Smart เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ เนี่ยเราเห็นแล้วมัน down ลงมาเราอาจจะแบบ panic หรือว่าตกใจอะไรแบบประมาณตั้งแต่ตรงแท่งนี้นะครับที่มัน down ลงมาย่อลงมาหรือแท่งนี้ที่มันย่อลงมาเนี่ยเนี่ยเราเห็นตรงนี้มันหดลงมาเยอะใช่ไหมครับเราอาจจะออกออเดอร์ไปแล้วก็ได้ซึ่งเราก็อาจจะแบบขายหมูไปนิดนึงหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะเพราะว่ามันอาจจะกลับมาให้ขึ้นต่ออีกหน่อยนึงนะครับหรือบางคนไปออกเอาตรงนี้นะครับผมก็ก็ก็ยังโอเคนะครับผมเห็นไหมครับ ก็ต้องใช้ตัวอื่นนะครับประกอบไปด้วยนะครับในการเข้าออกออเดอร์ทุกครั้งนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆจะใช้ตัว ตัว ดับเบิลยู ที Cross ตัวนี้นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ ดับเบิลยู ที Cross ก็คือแดงตรงไหนครับก็ออกตรงนั้นนะครับผม run trend มาตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหมเขียวมาปุ๊บเขาบอกให้ออกตรงนี้นะครับเห็นไหมครับก็ออกได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะใช้วิธีออกแบบไหนออกแล้วก็มาเข้าตรงนี้อีกรอบนึงเห็นไหมครับออกตรงนี้นะเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ run trend ต่อไปออกตรงนี้อีกทีนึงเข้าเข้าออกออกนะครับตัวนี้มันให้สัญญาณถี่หน่อยนะครับในการเข้าเข้าออกนะครับใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้นะตัวนี้ แล้วมีตัวอื่นอีกหลายตัวครับอีกเยอะเลยแล้วแต่เพื่อนๆเลือกใช้เลยครับ ออกตามแนวรับแนวต้านก็ได้ครับออกตาม อาร์ เอส ไอ ก็ได้ เยอะเลยนะครับก็หลายๆ indicator ที่เคยสอนไปนะครับก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับผมอ่าอีกตัวหนึ่งอะไรนะฮะอ่า ซี ดี ซี เหรอ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อ่าจะเป็น เอ ที อาร์ ของเทพคอยนะ เอ ที อาร์ Trailing Stop เทพคอยเทพคอย อันนี้อันนี้ไอของเทพคอยเขา สีสันมันชัดเจนดีนะครับผมก็เลย ชอบใช้นะครับ ที อาร์ เอ ที อาร์ Trailing Stop อยู่ไหนนะ อืม เทพคอยอ่านี่ ที ดี อาร์ นี่ Trailing Stop อ่าเห็นไหมครับ นี่นะครับก็ออกได้ตั้งแต่ที่มันตัดกันตรงนี้แล้วนะผมนี่สีเหลือง นี่สีเหลืองตัดสีแดงนะครับเกิดอ่าเขียวตรงนี้เปลี่ยนเส้นเขียว เอ ที อาร์ ตรงนี้นะครับ เนี่ย เอ ที อาร์ ที่ไล่ขึ้นมาตั้งแต่ด้านล่างนะครับ เอ ที อาร์ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจน เอ ที อาร์ เป็นสีแดงนี่ออกได้เลยนะครับผมเห็นไหมครับนี่เห็นไหมเข้าตั้งแต่อ่าตรงแท่งนี้ใช่ไหมของเราเราเข้าตาม Smart ซี ดี เอ็กซ์ นี่แท่งนี้แท่งนี้ นะครับแท่งนี้นะครับแล้วก็มาแท่งนี้อ๋อเราเข้าแท่งนี้นะครับแท่งนี้อ่า ผิดผิดผิด อืมตรงนี้เราเข้าแท่งนี้นะครับ เข้าก่อน ซี ดี ซี Action Zone ด้วยมั้งเนี่ยนี่ ซี ดี ซี Action Zone อยู่นี่นะครับสัญญาณ เราเข้าตรงนี้แล้วเราก็มาออกตาม เอ ที อาร์ Trailing Stop นะครับที่ แท่งนี้นะครับอ่ะเหมือนกันออกได้เหมือนกันครับใช้ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วแต่เลือกใช้งานนะครับผมวันนี้ก็มาสอน indicator ตัวนี้นะครับตามเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมส่วนนะครับวิเคราะห์เหรียญนะครับวันนี้นะครับก็ยังอยู่กับ เอ ดี เอ เหมือนเดิมนะครับผมก็จะดูเฝ้าดูต่อไปนะครับตอนนี้ เอ ดี เอ ก็ทำอ่า high ตอนนี้ไปอยู่ที่สามสิบสามนะครับผมสูงสุดตรงมาแล้วมันก็ย่อลงมายังไม่ปิดแท่งวันนี้นะครับยังมันยังไม่ปิดแท่งครับปิดตอนเที่ยงคืนนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วนะครับแท่งนี้ก็ confirm นะน่าจะเป็น confirm ขึ้นไปอย่างน้อยก็อีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวันนะครับเนี่ยหลังจากแท่งนี้ก็จะขึ้นไปอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับอีกห้าวันก็ลองดูประมาณประมาณนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้อ่ะ copy มาปึ๊ดนะครับอ่านี่ประมาณนี้ขึ้นขึ้นไปนะครับยืนอยู่เหนืออ่า ซี ดี ซี Action Zone นะครับประมาณนี้แล้วก็ไม่รู้ว่า ซี ดี ซี จะเขียวหรือเปล่านะครับถ้าไม่เขียวก็ก็แสดงว่ามันแค่ขึ้นมาแล้วก็ลงต่อนะครับก็เหมือนคล้ายๆที่มันทำมา สองสาม รอบแล้วนะครับก็คือขึ้นตรงนี้นะครับเนี่ยขึ้นนะครับลงขึ้นลงขึ้นนิดนึงอ่ะลงอาจจะขึ้นตรงนี้แล้วลงก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ซีเรียสเก็บกำไรไปก่อนนะครับช่วงแถวๆที่มันขึ้นมาทำไฮตรงนี้เนาะก็ไม่ซีเรียสนะครับผม สบายๆเบิร์ดเบิร์ดนะครับไล่ตามเทรนนะครับลูกพี่ บี ที ซี ขึ้นอ้าวขึ้นเอานะครับสบายใจได้ครับขึ้นขนาดนี้ก็ลูกลูกก็ยิ้มหวานนะครับผมตามตามธรรมเนียมธรรมดานะครับก็เรามี indicator นะครับตัว snipe Trend Sniper นะครับตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ดูจุดที่มันจะไปถึงสูงสุด ประมาณหนึ่งแบบคร่าวๆได้นะครับผมใช้กับตัว เอช เอ อาร์ เอส ไอ นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ส่วนวิธีค้นหานะครับก็ T R R E N D นะครับ Trend นะครับ Sniper นะครับตัวนี้นะ Trend Sniper นะครับก็จะได้ตัวด้านบนมานะครับค่า default นะครับ ไปเรียกเอาใช้งานเอาเส้นตัว ตรงนี้นะครับเปลี่ยนสีนะเปลี่ยนสีเอานะครับผมผมเปลี่ยนสีนะครับถึงได้แบบนี้นะมัน เราใช้ธีมดำเนี่ยจะมองไม่เห็นนะครับผมก็ไปเปลี่ยนสีนะครับนี่เป็นสีเทาจางๆกับสีขาวนะครับแค่นั้นเองนะครับก็จะได้เส้นพวกอ่า over overbought นะครับ oversold มานะครับผม อ่าเราได้มาเราก็ดูครับว่ามันตก overbought ใช่ไหม อ่ามันตก oversold ใช่ไหมเราก็รอมัน run trend ไปจนถึง overbought นะครับแล้วเราค่อยออกนะครับเหมือนกันนะครับจากข้างล่างนะครับ เอช เอ อาร์ เอส ไอ นะครับ เอช เอ อาร์ เอส ไอ ก็แบบนี้นะครับค้นหา Heikin Ashi นะครับ อาร์ เอส ไอ Oscillator นะครับผมนี่คนนี้นะครับตามนี้เลยกดมาปุ๊บค่า default เลยไม่ต้องทำอะไรนะครับผมหลักการมันคล้ายๆกับ sniper นะครับผมลงมาถึงจุด oversold นะครับอ่าแล้วมันก็ต้องเด้งกลับไปถึงจุด overbought เหมือนกันนะครับลงมาถึงจุดอ่าแถบสีสีเขียวต้องกลับขึ้นไปถึงแถบสีแดงนะครับผมก็ดูไล่ประกบคู่ไปกับตัวอ่า Trend Sniper ได้เลยนะครับตรงนี้มีเขียวแรกให้เข้าซื้อนะครับผมหลักการของ indicator ตัวนี้นะมีเขียวแรกให้เข้าซื้อนะครับเขียวแรกให้เข้าซื้อคือแท่งนี้นะครับหลังจากที่ตกโซนอ่า oversold นะขายเนี่ยขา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 ยจนตก oversold นะครับแล้วก็มีการซื้อกลับมาจนเขียวแท่งแรกนะครับก็ให้เข้าได้เลยนี่คือหลักการนะครับและไปออกที่ แท่งแดงแท่งแรกที่เกิดเหนือเส้นนี้นะครับ เหนือเส้นศูนย์นะครับ แท่งแดงที่เกิดเหนือเส้นศูนย์เป็นแท่งแรกให้ออกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่โซน overbought หรือไม่นะครับ ก็คือกฎของมันเมื่อข้ามเส้นศูนย์ไปแล้วเนี่ย แท่งแรกที่เป็นสีแดงนะครับ ให้ออกทันทีนะครับ นี่คือเครื่องมือนี้ทำงานแบบนี้ครับ ง่ายมากครับ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหม เอด้ายังเพิ่งขึ้นมาครับ เพิ่งงอกขึ้นมาครับ ยัง run trend ไปได้อีกยาวๆนะครับผม ตรงนี้ก็มีสีแดงเข้ามานะครับ ตอหนึ่งครับ ตอหนึ่ง <laughs> นะครับ ยังไปต่อได้เยอะนะครับผม เพื่อนๆถืออย่างใจเย็นนะครับ ช่วงราคานี้นะครับ เข้าได้ทุกราคานะครับ ไม่ต้องรอแล้วนะครับผม เนี่ยคือแท่งแรกแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากตกรถนะ ก็คือ run trend ได้เลยนะ ไม่ต้องสนใจนะว่าจะขึ้นไปถึงไหนแค่ไหนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นสั้นๆ หรือขึ้นยาวๆ เราได้ทุกเม็ดอยู่แล้วนะครับ เนี่ยขึ้นสั้นๆ ไปยืนอยู่เหนือเส้น ซี ดี ซี Action Zone นิดนึงนะครับ แบบนี้เพื่อนๆเตรียมตัวออกก็ยังได้นะครับผม แบบเอาแบบไม่มั่นใจว่าจะขึ้นจริงไม่ขึ้นจริงไม่รู้แหละ คือขึ้นมายืนอยู่แถวๆนี้นะครับ ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า นี่ออกก่อนเลยก็ได้นะครับ แล้วเป็นไง แล้วไปเข้าอีกทีตอนที่มันเบรกตรงนี้นะครับ เบรกตรงเนี้ย เบรกตรงอ่าแนวไอ้ตรงแนวต้านเก่านะครับเนี่ยสี่สิบบาทเนี่ย ถ้ามันเบรกขึ้นไม่ได้นะ ยืนเหนือ สี่สิบบาทได้เข้าใหม่ก็ได้ครับ ผมไม่สายนะ เพราะว่า ซี ดี ซี Action Zone เนี่ย ถ้าถ้าไอ้กราฟนี้นะครับ เอด้าเนี่ยขึ้นมายืนเกิน สี่สิบ ได้นะ ผมว่า ซี ดี ซี เขียวไปแล้ว จริงๆ เขียวแน่ๆนะครับ แล้วก็ run trend ต่อไปเลยครับ ยาวๆนะ ขึ้นแบบปู๊ดปู๊ดนะ to the moon ไปเลยนะ ผมแบบปู๊ดนี่ <laughs> นะครับ ขอให้มันไปแบบนั้นเลยนะครับ ผมก็ยังไงนะครับ ใครที่เป็นสาวกเอด้านะครับช่วยเชียร์ไปด้วยกันนะครับ ต่อไปกินกาวดมกาวไปเรื่อยๆนะครับผม <laughs> ดมกาวไปด้วยกันนะครับ โอเค ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดแชร์กับเพื่อนให้มาดูด้วยกันนะครับ ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนค่านมลูกนะครับ ก็อ่าได้เลยนะครับ ด้านบนนะครับ ผมจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ยังไงก็รับชมกันคลิปหน้านะผมอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมในอ่า YouTube นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมติดเรื่องอ่าการวิเคราะห์เหรียญนะครับ เป็นเหรียญเหรียญใช่ไหมเดี๋ยวผมอ่าทำให้คลิปหน้านะครับ ผมก็จะเป็นการวิเคราะห์ตามนี้แล้วกันนะครับอ่า บี ที ซี Ethereum นะครับอ่า Dogecoin นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี เอ ดี เอ บี เอ็น บี ไอ โอ ที นะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้เพราะว่าใน Bitkub นะครับ มีการตั้ง stop loss ได้แค่นี้นะ เจ็ดเหรียญนี้นะครับ เท่านั้นก็เลยจะวิเคราะห์แค่เจ็ดเหรียญนี้นะครับ ส่วนเหรียญอื่นเนี่ยไม่ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ เหรียญดีๆมีเยอะนะครับ มาตรงมาติกอะไรใครเล่นเอ่อเหรียญอะไรโซลาน่าเหรียญลูน่าอะไรก็ผมไม่มีใน Binance เอ้ยพูดผิดนะไม่มีใน Bitkub ก็จะไม่วิเคราะห์มันละกันนะ จะวิเคราะห์แค่เพื่อนๆที่ใช้งาน Bitkub น้องจะได้สะดวกนะทุกคนก็พื้นฐานนะต้องมี Bitkub ทุกคนนะครับ แล้วก็ advance หน่อยถึงจะไป Binance นะครับผม แต่ผมเชื่อว่าคนใช้ Bitkub ก็เยอะนะครับ มือใหม่ใช้ Bitkub ก็เยอะก็เลยสอนใน Bitkub ดีกว่านะครับ แล้วก็เอ้ยไม่ใช่พูดผิดวิเคราะห์เหรียญใน Bitkub ดีกว่าเนาะโอเคไงฝากไว้แค่นี้กันนะครับถ้าเกิดเจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ